สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวรุ่นนะคะปากกามาฝากกันนะคะในคลิปนี้เนี่ยเราจะมีตัวรุ่น Limited นะคะของทั้งปากกา Parker แล้วก็ Lamy นะคะตัว Lamy จะเป็นตัวรุ่นล่าสุดเลยนะคะ Limited สองพันยี่สิบสาม นะคะปีนี้นะคะเขาทำ All Star ออกมาทั้งหมด สอง สีนะคะอ่าก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยมี gift set ด้วยนะคะก็ตัว Lamy All Star เนี่ยนะคะสองสีนี้นะคะเป็นสีล่าสุดของปีนี้ที่ออกมาต้นปีเลยนะคะเราก็จะเห็นเป็นโทนสีออกสวยๆอย่างนี้นะคะตัวนี้เรียกว่าสีเพโทนะคะแล้วก็สีไลแลกนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่อง gift set เขานะคะก็สำหรับคนที่สะสมหรือว่าชอบตัว Lamy นะคะก็สามารถสะสมได้โดยที่อย่างพวกกล่อง gift set เนี่ยก็จะมีซองหนังเข้าคู่กันด้วยนะคะอย่างตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็ได้นะคะตัวนี้ก็จะออกเป็นโทนสีออกม่วงๆนะคะโทนชมพูนะคะแล้วก็ตัวกล่องก็จะเป็นตัวกล่อง Limited นะคะเขาทำออกมาค่อนข้างที่จะลงตัวนะคะโดยที่จะเป็นตัวสีของกล่องเนี่ยจะแตกต่างกับตัวสีของ รุ่นอื่นๆนะคะก็คือจะทำเป็นสีเฉพาะของเขาตัวนี้ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสาม มีสองสีก็คือสีไลแลกแล้วก็สีเพโทนะคะตัวนี้ก็จะออกเป็นสีออกฟ้าๆเขียวๆนะคะประมาณนี้ซึ่งแพ็กเกจกล่องของเขาเนี่ยจะออกทำออกมานะคะโดยที่ฝาเนี่ยจะเป็นตัวสีเดียวกับเพโทอ่าแล้วก็ตัวที่ตูดท้ายกล่องนะคะก็จะเป็นสีไลแลกอ่าก็จะมาเป็นชุดแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะใช้เป็นตัวแพ็กเกจกล่องสีเดียวกันไปเลยนะคะแต่เป็น two tone นะคะก็ปากกาก็มีให้เลือกสองเฉดสีซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะเราก็จะมาลงให้ดูทุกปากกาหัวแบบนะคะอย่างตัวนี้จะเป็นตัวแบบของหัว Rollerball นะคะก็จะมีทั้ง ballpoint pen แล้วก็ Fountain Pen นะคะสำหรับ Fountain Pen ก็จะมีหลายปากกาขนาดไซส์นะคะไม่ว่าจะเป็น F อี เอฟ นะคะ F ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสามห้า เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่งจุดศูนย์ ประมาณนี้นะคะ โอเค อย่างตัวนี้นะคะ หนึ่งขีดก็จะเป็นตัว Rollerball ก็จะมีเขียน Lamy ด้านล่างนะคะก็จะตี Made in German นะคะตัวนี้จะเป็นตัวออกอลูมิเนียมนะคะตอนนี้นะคะราคาของเอ่อ Lamy นะคะเขาปรับขึ้นมาแล้วนะคะเกือบทุกโมเดลนะคะราคาปรับขึ้นมาอยู่เกือบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นราคาตัวใหม่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ตัวนี้เป็นสีในหนึ่งชุดเนี่ยเขาก็จะให้มีตัวกล่องนะคะที่เป็นสีเข้ากันกับตัว คอลเลกชันของเขานะคะ แล้วก็แพ็กเกจถุง ซึ่งแพ็กเกจถุงเนี่ย ก็จะมาเป็นถุง two-tone เช่นเดียวกันนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นตัวสี อ่า lilac นะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นสีเพโทแบบนี้ อ่า ก็ดูสวยสวยงามนะคะ ซึ่งก็ถือว่า อ่า เป็นสีที่ออกโทนใหม่นะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูในส่วนของ Parker นะคะ ที่เป็นตัว Limited ปีนี้นะคะ ก็เป็นโทนสีออกประมาณสีออกม่วงๆเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูในชุดตัวกล่อง กล่องเซตบ้างนะคะ ตัวกล่องเซตเนี่ย จะมาอย่างอันตัวนี้เป็นตัวเซต lilac นะคะ ก็ใน ในกล่องเนี่ยจะดูดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นโทนสีเดียวกันทั้งกล่องนะคะ ตัวนี้ แล้วเวลาเราเปิดมาด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว optional เพิ่มนะคะ สำหรับบางคนที่อยากจะไปเป็นของขวัญให้คนพิเศษนะคะ เขาก็จะได้ตัวกล่องตัวนี้อาจซื้อเพิ่มมาพร้อมกับตัวซองหนังที่เป็นสีเดียวกันกับตัวด้าม สำหรับตัวด้ามกล่องเนี่ย ถ้าเกิดเราให้เป็นของขวัญนะคะ เราสามารถที่จะใส่หนึ่งด้ามก็ได้ หรือว่าเราจะใส่ซื้ออีกด้ามหนึ่งใส่ก็ได้นะคะ ก็จะเป็น ballpoint pen คู่ Rollerball หรือว่า Rollerball คู่ Fountain Pen ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัวนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้ สำหรับตัวนี้เป็นตัวสีเพโทนะคะ ก็จะเป็นโทนออก อ่า ก็สีนี้ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะตัวซองหนังก็จะมาโทนสีเดียวกัน แบบนี้เลย อ่า สวยงามนะคะ เวลาคนให้เป็นของขวัญนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเป็นตัวแพ็กเกจกล่องแบบนี้ อ่า โอเค ค่ะ แล้วก็เซตถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเซตของ Lamy Safari นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ คอลเลกชันเนี่ยเขามาเป็น Cream and Strawberry นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวอย่างของตัวสีครีมนะคะ ตัว Safari เนี่ยจะเป็นตัวเนื้อออกพลาสติกนะคะ ก็เป็นตัวเนื้อทราย ทำชื่อออกมาค่อนข้างสวยนะคะ อ่า คอลเลกชันนี้นะคะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ สีออกครีมนะคะ แล้วก็ตัวด้ามของเขานะคะ ก็สีเดียวกันทั้งด้ามเลยนะคะ ก็จะมีตัวแบรนด์ Lamy อันนี้เป็นตัวอย่างที่ลูกค้านะคะ อ่า เลือกนะคะ ก็จะเลือกเป็นตัวฟอนต์อังสนาเนาะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ ถือว่าสวยงามมากนะคะ สำหรับตัวนี้ อืม ก็ Made in เยอรมันเช่นเดียวกัน แพ็กเกจกล่องเขาก็มาเป็นตัวเข้ากันกับตัวด้ามแบบนี้เลยนะคะ สำหรับสีครีม แล้วก็ตัวถุงของเขาก็จะเป็นตัวสีครีมเช่นเดียวกัน อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งชุด Limited นะคะ สำหรับคนที่ชอบปากกานะคะ ก็เซตพวกนี้ก็จะค่อนข้าง เอ่อ นักสะสมเก็บกันเยอะเลยนะคะ ถัดมานะคะ เราลองมาดูในส่วนของตัว Parker บ้างนะคะ ตัว Parker เซตนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Set Parker Vector เอ็กซ์ แอล นะคะ เป็นชุด Aurora นะคะ ก็สีจะทำออกมา สอง สีเฉดเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีโทนออกสีม่วงกับตัวนี้นะคะ จะเป็นสีพาสเทลนะคะ สำหรับสีพาสเทลเดี๋ยวเรามาดู อ่า ฟังก์ชันของตัว Parker ตัวนี้นะคะ ก็จะมาทั้งกล่องเซตเลยนะคะ ค่อนข้างเป็นกล่องใหญ่แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนะคะ ตัวด้ามเนี่ยก็จะมาเป็นตัวทั้ง Fountain Pen แล้วก็ Rollerball นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนหัวได้ด้วย ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นรุ่นที่ ดีมากๆนะคะ สำหรับตัวนี้แล้วก็สำหรับใครที่เป็นนักสะสมก็อ่าน่าจะเก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็ทำออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอ่าด้านบนของเขาก็จะมีในส่วนของ แป๊บนึงนะคะ อ่าแบรนด์ Parker นะเป็นสีเงินนะคะ สีพาสเทลจะเป็นโทนออกสีฟ้าๆแล้วก็มีตัวไล่ไล่เฉดสีแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลเซอร์ชื่อได้เช่นเดียวกัน อ่าใส่กิมมิคหัวใจลงไปได้นะคะ มีแบรนด์ Parker ตัวด้ามตัวนี้นะคะ จะมาเป็นตัว ปากกา Fountain Pen นะคะ หัว เอฟ ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็เขาก็จะให้ในส่วนของตัวลูกสูบหมึกมาด้วยนะคะ เอาไว้สูบกับหมึกหลอด เราสามารถถอดออกนะคะ เราก็ใช้ตัวน้ำหมึกหลอดพิเศษตัวนี้นะคะ ที่เขาให้มา เขาให้มาทั้งกล่องเลยนะคะ ก็คือ ห้า ชิ้นนะคะ สำหรับตัวนี้ เราก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เป็น Fountain Pen นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวหัวปากกา Rollerball ได้ด้วยนะคะ ดู ก็ตัวนี้นะคะ พอเราเปลี่ยนเป็นตัว Rollerball นะคะ ก็ใช้เป็นหมึก Rollerball ได้เช่นเดียวกัน สำหรับตัวนี้ เราเปลี่ยน ตัวนี้นะคะ เวลาเราเปลี่ยนตัว Rollerball ก็ ใช้เป็นหมึก Rollerball ที่เขาแถมให้ เขาให้มาครบชุดเลยนะคะ ตัวนี้ เราก็จะได้เป็นตัวปากกา Rollerball นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็เราสามารถที่จะสลับกลับไปใช้ตัว Fountain Pen ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สำหรับเซตนี้ เขาก็ยังให้ตัว ซองหนังมาด้วยอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็เป็นหนังซองหนังที่เป็นตัวแบรนด์ Parker เลยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ในในตัวเซตเนี่ยใส่ได้ถึงสามด้ามเลยนะคะ เวลาเราอาจจะเอาไปใช้กับตัว ซองปากการุ่นอื่นแบรนด์อื่นได้นะคะ ถือว่า ครอบคลุมมากๆนะคะ ตัวนี้คุ้มมากๆเลย ก็สามารถทำชื่อได้เช่นเดียวกัน ก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมองหาเป็นของขวัญนะคะ แต่ละแบรนด์ก็จะมีทำเป็นพวก gift set ออกมานะคะ ก็ถือว่าเหมาะสำหรับการที่เราจะให้เป็นของขวัญพิเศษได้นะคะสำหรับตัวนี้ โอเค เราดูถัดไปนะคะ เราลองดูตัวอย่างของอ่าปากกาที่เราทำชื่อเสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมีทั้งตัวนี้ตัวนี้จะกำลังฮิตมากนะคะแล้วก็ขายดีนะคะสำหรับโทนปีนี้ค่อนข้างมาแรงตัวโทนสี rose gold นะคะแล้วก็รุ่นตัว Parker รุ่นนี้นะคะเขาทำออกมาเป็นตัวสีโทน rose gold ซึ่งเป็นตัว Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะทำเป็นสีเดียวกันทั้งด้ามกับแหนบนะคะเราก็เราก็สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว ballpoint pen ด้ามกด ถัดมาก็จะเป็นตัว Artifact ที่เป็น Metallica นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสี Super Black ก็สวยงาม ลูกลื่นเช่นเดียวกันนะคะ Super Black สำหรับตัวนี้ ตามมาก็จะเป็นตัว Pentel Twist นะคะ ตัวนี้เป็นโทนสี blue น้ำเงิน ก็สวยงาม น้ำหมึก Energel นะคะก็ถือว่าทำชื่อออกมาได้สวย โทนสีของ Pentel ตัวนี้นะคะ Twist นะคะ ก็มีออกมาเกือบเจ็ดสี แล้วก็มีที่เป็นสีพาสเทลด้วยนะคะสำหรับตัวด้ามถัดมาจะเป็น Pentel ที่เป็นตัว slim นะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวด้ามจะค่อนข้าง slim เป็น metal slim นะคะ แล้วก็เป็นน้ำหมึกเจลแบบทรงเปิดปอก สีออกโทนประมาณเอ่อ ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นสีออกโทนเทาเงาเงานะคะ ก็คล้ายๆสีแบบประมาณ dark espresso ประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่ได้เชิงดำสนิทแบบตัว Super Black แบบนี้นะคะ โทนเทาเงินก็ถือว่าสวยงามมาก ถัดมาจะเป็นตัว Parker Jotter รุ่น Standard นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่หลากหลายสี ค่อนข้างที่จะเป็นตัวรุ่นยอดนิยมของ Parker นะคะ ราคาย่อมเยาแล้วก็สามารถที่จะทำชื่อทำโลโก้ได้นะคะ องค์กรก็จะแจกค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ก็อาจจะเอาไปทำเป็นของขวัญให้คนพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นพวกของขวัญให้พนักงานให้ลูกค้านะคะ เราก็สามารถที่จะลงทั้งชื่อทั้งโลโก้ลงไปได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวรุ่น Parker Vector นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัวหัว Rollerball นะคะ รุ่นนี้ก็มีทั้งตัว ballpoint pen Rollerball แล้วก็ Fountain Pen นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้เราก็มีตัวอย่างค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็สำหรับตัวแต่ละรุ่นนะคะ สามารถดูอย่างละเอียดได้ในที่แยกคลิปไว้นะคะ อย่างแบรนด์ Lamy ตัว Limited นี่นะคะ เราก็ลงมีลงไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ก็ลองสามารถดูได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ